เฮ้ยมาจนได้เลยนะ วันนี้เราก็อยู่ร้านชิวเวอร์แลนด์นะคะ สาขา2นี่มาคลิปที่นี้ดีกว่า ลองมาดู ได้ยัง โอ้โห อะไรเนี่ยแป๊บเดียวมีตะกร้าเลยเหรอ เฮ้ย ทำไมมัน ฮิวปีกอีกเย้ เรียบร้อยอีกหนึ่ง
ผมเพิดเลย
อ๋อแพมเพิร์สเหรออ่ะลองแพมเพิร์ส
เรียบร้อย
เฮ้ยอู้ อย่างนี้ได้ไหมคะ หรือว่าไงเขาจะเอาออกให้ไหม
เปลี่ยนจริง
อ๋อพี่เขาเอาออกให้ ขอบคุณค่ะ มาลองตู้เป็ดกันดีกว่า อ๋อ กดหมุนหนึ่งทีจะให้หยุดก็ต้องกดอีกหนึ่งที น่าจะเข้าคอ
มีอะไรบ้าง เรียบร้อย
เฮ้ยตู้ลูกเต๋ากันมั่งดีกว่าเขาก็จะมีหลายตู้นะ มีทั้งตู้คน ตู้ไม่คน ตู้เล็ก ตู้ใหญ่ ตู้ลูกเต๋า เยอะดี เฮ้ย เอาขาเกี่ยวเข้าไปในไอ้นี่มาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาจนได้เลยนะมึง ตู้ลากตู้ลาก
เรียบร้อยแล้ว
ถ้าแมงล่วงกลับไปที่เดิม
ร้อย ร้อยไม่เห็นไม่ยัง
เหรียญหมดเหรียญหมดเหรียญหมดแลกเหรียญกัน หลังจากไปแลกเหรียญมาแล้วก็มาต่อเห็ดต้องได้เห็ดต้องได้เฮ้ย มันเป็นแบบว่า อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอะ มา ยึบ มาดิเฮ้ยมัน ไม่ใช่แล้วนะมันอยู่ที่เดิมแล้วนะ มึงจะเสียเพราะเห็ดตัวนี้เยอะๆไม่ได้นะ เอ้ย โอ้โห
เอาหมามาดิเอา
มึงจูปุ๊กลุกกันอยู่ตรงหน้าปล่องเลยอะ ไม่ลงสักที เอ้า <laughs> หมาล่วงก่อนตัวแดงอีกมึง
ร้อยไหม
พอแล้วจ้ะ